สวัสดีค่ะวันนี้เอิมจะพามาคาเฟ่ร้าน S-Curve นะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ เข้ามาถึงในร้านเราก็จะเจอเค้กเลยจ้ะเบเกอรี่ของโปรดของเอิมเองเลย น่ากินทุกอันเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเค้กด้วยอ่ะแกอยากกินนะ กินหมดนี่นะฉันว่าฉันล้มละลายแน่เลยว่ะเฮ้ยแต่มันน่ากินจริงนะ ส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แลบทดลองใดๆเลยนะแต่มันคืออุปกรณ์ที่ใช้กับเมล็ดกาแฟแบบพิเศษพิเศษของทางร้านต่างหากแก ในที่สุดเอิมก็ได้กินในสิ่งที่เอิมอยากกินมาตั้งนานแล้ว มันคืออะไรอ่ะ ขนมปังชีสหรือเปล่า แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะอยากจะบอกอร่อยจริง ลืมชื่อน้องอ่ะชื่ออะไรอ่ะ อามเขาอีกคำ หุยมันอร่อยจริงๆนะไม่อยากจะบอก อร่อยล้นๆเลยอ่ะ อ๋อเรานึกออกแล้ว น้องชื่อครีมชีส garlic bun หรือขนมปังกระเทียมชีสอร่อยหนักมาก น้ำหนักตัวเช่นเดียวกันนะเฮ้ย
อร่อยเล็กๆเหรอ
อร่อยมาก
กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม
กินเพื่อนได้ไหม อะไรนะ
มือสั่น มันคืออะไรอ่ะมันก็ขนมปังกระเทียมเหรออืมอร่อยเดี๋ยว อืมอืมอร่อยดี อร่อยอร่อยอร่อยอันนี้อันเท่าไหร่ อืมอร่อยอร่อยอร่อย กาแฟก็โอเค กาแฟก็อร่อย ร้านคนเยอะมาก
ร้านน่ารักมากเลย
ร้านไม่น่ารักดูในรูปดูในเพจเหมือนกับแบบ คือว่าอะไร ดูในในในรูปอะเหมือนร้านเล็กๆอะคือออกออกแบบร้านเหมือนแบบร้านเล็กๆอะแต่จริงๆแล้วแบบ อะไร
เปื้อน
ซุ่มซ่าม แต่ร้านใหญ่อ่ะแบบพอมาดูเหมือนทำมินิมอลแบบ over spec อ่ะแบบร้านใหญ่เริ่มเลยใหญ่ไหมโคตรใหญ่ร้านร้านแบบดีไซน์สวยด้วยอะ ไม่แบบการดีไซน์นี่จัดเต็มสวยมาก อืม คนเยอะมาก อร่อยไหม เป็นไงร้านนี้
อร่อยมากค่ะ แล้วก็ การจัดร้านแบบน่ารักมากเลย ข้างนอกมองแบบเหมือนเราแบบอยู่ญี่ปุ่นอะแต่เราอยู่โคราชอะไรเงี้ย ญี่ปุ่นหรือเกาหลี
ไม่รู้เด่นมันออก
ญี่ปุ่นนะเอาว่าญี่ปุ่น
มันไม่ออกญี่ปุ่นมันดีไซน์มันเยอะเหมือนสไตล์เกาหลีแหละ Korea Korea
แบบ ในร้าน ในร้านค่อนข้างที่จะแบบว่ามีแบบ ไม่ว่าจะในร้านหรือนอกร้านอะมุมถ่ายรูปกับทรีเยอะมากเยอะจริงๆแล้วคือคนอะคือทยอยมาเรื่อยๆวันนี้เรามาน่าจะเป็นวันศุกร์ ดูบรรยากาศภายนอก